โอเคนะครับ วันนี้ก็มาเจอกลุ่มเซียนพระนะครับ ผมมางานสามพราน ผมซื้อพระได้สององค์นี้ว่าจะไปขายพี่ๆในเซียนพระนะครับ นั่งอยู่ตรงนี้ ไม่รู้จะขายได้เปล่านะครับ มาดูกันนะครับ เดี๋ยวเดินไปเลย นี่นะ ผมได้เป็นพ่อสุดกับหลวงพ่อไปนะครับ มาพ่อไปเนี่ยนวะนะครับ เป็นไข่รุ่นสองพ่อสุดเสืออำรามนะครับ เสือบินนะครับเดินมาสวัสดีพี่นุครับเนี่ยฮะ
สวัสดีครับ
นี่พี่นุนะครับ พี่พี่บีหลักร้อย สายบุทวดทั้งนั้น พี่เก่ง
ครับ
สายไหน
สวัสดีครับ
สายไหน
สายมั่วครับ
นี่ครับ ผมจะมาให้น้องเอ็มครับ เอ็มว่าหลับ ชมได้ครับ เสิร์ฟนะวันนี้พร้อมเสิร์ฟ ราคาแบ่งๆก็แบ่งเลย
เอาแบบเอาเอาแบบแบ่งเลยพี่บอย เอาแบบแบ่งนะให้ผม
ดูก่อนดูก่อน
เอาแบบให้จบเลยจบราคาได้เลยอ่ะ
เออแบบจบแบบว่าผมไม่ต้องต่ออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพอผมต่อแล้วดราม่าอีก
เออให้ดราม่าไปเถอะเดี๋ยวเพราะว่านี่ด่าสวนอยู่แล้ว นี่ไม่นี่สนสนใจอยู่แล้ว
<laughs>
เออ อันนี้มีพ่อสุดกับพ่อไปแล้วกันมาแบ่ง
เอาว่าสุดเอาเท่าไหร่แล้วพี่
นี่เขากำลังนั่งซื้อผ้ากันอยู่นะ เอาอะไรพ่อสุดเอาสามสิบห้าได้เปล่า กระไรทองเดิม
พี่มันขายสามสิบห้าพี่เปิดสามสิบห้าผมก็ตายดิ
ไงแสดงว่ารู้อยู่ดีกว่า มั่วมันขายได้สี่สิบกว่าสี่สิบห้า
เอาสองสองสอง สองพันห้าสองพันห้า
สองพันห้าแล้วนะพ่อไปพ่อไปเปิดเอายี่สิบยี่ห้าแล้วกันพี่ขายปกติสามสิบอ่ะ เอาจริงๆไปดูได้เดี๋ยวดูสลิป
อย่าอย่าอย่าให้ถึงยี่สิบลูกพี่อย่าให้ถึงยี่สิบ
โอ้ไม่ได
ให้ผมไป้เดินต่อลูกพี่รวยแล้วปล่อยให้ผมรวยบ้าง
อะไรอันนี้เอาแบบได้เสียแล้วกันยี่สิบหกแล้วกัน
ให้ผมให้ผม โอ้ไม่รอดหรอกพี่
ไม่รอดยังไงตลับใบหนึ่ง
เอา ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
เอาจบผมง่ายๆยี่ห้ายี่สี่โอเค
อันนี้ยี่สิบห้าอันนี้ยี่สิบสี่นะ โอเคลูกพี่
พร้อมพร้อมโอนได้เลย
อย่าให้เมียโอนให้
โอเคอุ้ยไม่ถือตังค์ด้วยนะครับเซียนเอ็มนะไม่ถือตังค์ให้เมียถือตังค์โอ้โหอ่ะตาบีบอกว่าปวดหัวเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวส่งส่งส่งเลขให้นะ
ได้ครับลูกพี่
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ